แล้วตอนนี้นะครับไอ Donut Dodo มันก็มีแฟนเพจเป็นของตัวเองแล้วนะเพื่อนๆอ่าแต่เพื่อนๆคนไหนนะครับอยากจะพูดคุยนะครับหรือแนะนำอะไรนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมแล้วก็กดติดตามด้วยเนาะแล้วก็คอมเมนต์ได้นะครับผมผมจะทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ใต้คลิปนะครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผม Donut Dodo แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Ark survival evolved Mobile อีกครั้งนึงนะครับฮ่าแล้ววันนี้นะครับ ผมก็ได้เวลแปดสิบห้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆวู้ฮู้ฮู้ การที่เลเวลแปดสิบห้านะครับมันดียังไงแหละก็คือสามารถจับเจ้า กริฟฟินได้แล้วนะครับผมว้าวโถโอเคครับก่อนที่จะจับนะฮะเดี๋ยวผมจะไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับเพื่อนๆคือผมจะทำเป็นประตูขังมันเนาะ อ้อโอเค เฮ้ยเฮ้ยตรงนั้นเขามีอะไรอ่ะเฮ้ยไทเซอร์ทอมทำอะไรอ่ะ โอ้ <laughs> สัตว์ ไดโนเสาร์บนเกาะผมนะส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพวกสายแดนกันซะเยอะนะผมโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมช่วยมันก่อนนะครับมันน่าจะติดเนาะ เออเฮ้ยไอ้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอา ต่อยเอากลัวจะไปตีโดนมันไง อืม เดี๋ยวเราเอาเอาอีเตอร์อีเตอร์สับ ทีดึงอ่าเรียบร้อยแล้วครับผม อ่าโอเคงั้นเรามาต่อเรื่องเรากันต่อนะฮะ ก็อย่างที่พูดครับผมจะเอาประตูสามประตูนะฮะมาต่อกันนะครับผม โอเคเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลย นี่ครับผมแล้วตอนนี้เนี่ยก็เอาประตูปิดเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ โอ้โหแล้วก็กด unlock ไว้นะครับผมแล้วก็เปิดประตูทิ้งไว้เนาะ อืม เอาเอาเอาไอ้ยูโรยูโรโอ้ มันไม่ง่ายเลยไอ้หนู เนี่ยฝึกมาแล้วไม่มีทางพลาดหลายรอบหรอกก็โธ่ยังยังนี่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  แม่จะมาพ่นพิษเนี่ยพ่นพิษทีเผลอเนี่ยบอกเลยว่าผมไปฝึกวิชาหลบ มาเรียบร้อยเลยนะครับผมว้าวเป็นไงล่ะฮะ โอเคเดี๋ยวเราเอาอีประตูนี้เอาจะเปิดมันเข้าไปข้างในไม่ใช่เปิดออกมาข้างนอกเอ้า เออประตูประหลาด มันเปิดออกไปข้างนอกอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยมึงต้องเปิดเข้ามาข้างในสิโอเคอ๋ออันนี้แล้วกันโอเคครับผม เอออันนี้แล้วกัน อืม อันนี้แล้วกันนะครับเอออันนี้มันเปิดเข้าในมันจะได้เข้าเข้าง่ายๆหน่อยนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะลากเนาะเข้ามาข้างในเลยนะ อืม ไม่ยากครับไม่ยากครับวิธีการลากมันเข้ามาไม่ยากครับแค่ให้เอาอาเจนไปแทงฮะแล้วก็เอาอาเจนพาเดินเข้าไปเนาะ แล้วก็ตอนแรกก็ให้มันเข้ามาเสร็จปั๊บเราก็เปิดประตูอีกด้านหนึ่งแล้วก็เอาตัวอาเจนขวางไว้นะฮะมันก็จะออกมาไม่ได้แล้วก็เอาปิดประตูนั่นเองเพื่อนๆพอปิดประตูเสร็จมันก็จะติดแล้วเราก็วิ่งอ้อมไปปิดข้างในอีกทีเนาะเพื่อนๆขอเข้าใจไหม โอเค ถ้าเกิดอธิบายแบบนี้คงจะไม่เห็นภาพนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูเลยดีกว่าเนาะโอ้โห ไอ้นี่อะไรเดคูลัส เอาทองไว้พ่อหน่อยเร็วเดคูลัส
พ่อครับ เย็นนี้ผมอยากกินผัดกะเพราครับพ่อ
โอเคเดี๋ยวพ่อไปบอกพี่เลนี่เขาให้โอเค มามา ไปอาเจนปะ เราไปจับกริฟฟอนกันดีกว่า โอเค ได้เลยครับพ่อ อ่าแล้วพ่อมีวิธีจับดีๆแล้วเหรอครับโอ้ยอย่างพ่อมีแล้วไอ้หนูไปพาพ่อไป โอเคนะครับ ผมต้องอธิบายนะครับว่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเราส่องไปเนี่ย เห็นไหมมันขึ้นคำว่า non respect นะครับ คือมันไม่เคารพเรานะครับคือยี่สิบขึ้นไปนี่มันไม่เคารพเราเลยอ่ะ สิบขึ้นไปก็ไม่เคารพมั้งต้องหาเลเวลห้า สี่หรือห้านี่แหละเพราะว่ามันจะแบบเคารพตามเลเวลของเราเนาะถ้าเราเลเวลยิ่งสูงก็ยิ่งจับเลเวลสูงได้นะครับอันนี้อะไรอ่ะ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเวลห้าตัวเนี้ยครับมัน respect อยู่ก็คือมัน respect เรานะครับผมก็คือมันเคารพเรานั่นเองโอเคเดี๋ยวเราลากกลับบ้านเลยนะครับ อืม โอเคผมก็ไม่อยากจะตัดคลิปนะเพื่อความรวดเร็วผมจะเร่ง speed คลิปเลยแล้วกัน เนาะตามมาไป โอเคครับผมก็ลากมาถึงบ้านแล้วครับที่เพื่อนๆเห็นผมลาก มันมาบ่อยๆไอ้หันหน้ากลับมันไปบ่อยๆเนาะก็เพราะว่ามันชอบแบบพอเวลามันไล่เราตามเราสักพักเนี่ยอยู่ดีมันก็หยุดเฉยเลยฮะโอเคเดี๋ยวเราให้มันเข้ามา อืม เอา ให้มันเข้ามามันก็ไปตีตัวอื่นอีกโอ้โห กริฟฟอนโธ่เอ้ยนี่เอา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  มานี่ โอ้ อย่าลืมนะเพื่อนๆถ้าเกิดจะเอากลับมาจับที่บ้านอย่างผมนี่อย่าลืมกด passive ลูกๆไว้นะฮะไม่งั้นนะเละครับผมมาเข้ามา โอเคเอามาเอามาเอาหืมดูมัน อุ้ยโอ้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 ดูมันไปไล่ตบไอ้นั่นอีกแกอืมไปไล่ตบปลาซอเฉยเลย ซนจริงๆเลยเด็กคนนี้นะเจ้าตัวนี้เป็นตัวเมียด้วยนะผมจะจะได้ลูกสาวเพิ่มนะผมโอ้ยสีสวยด้วยนะสีขาวดำ เอ้ยอ่า โอเคมานี่มานี่มานี่ ยังยังอืมเดี๋ยวเธอ อืมไปทำเนสซี่เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเนสซี่มันก็ง่าบหลอกมานี่มานี่ มาเข้ามา เข้ามานี่ เข้ายากเข้าเย็นจังวะเฮ้ยเนี่ยครับก็พยายามลากมันเข้าไปเนี่ยเนี่ยเดินเดินเข้าไปให้อาเจนแทงหน่อยนะครับเอาไอ้นี่เอาเปิดประตูให้ด้วยเอามา ดูมันฉลาดดูไอ้กริฟฟินเอ้ย แม่อืมอืมอืมนะ เอาเอามานี่ อืมมานี่เอาไปไหนอีกอะมานี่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  อืม มามามา เดินตามมาเดี๋ยวให้เจนแทงไปก่อนครับเดินตามมาบินตามมามา ดูมันโอ้โห ไอ้นกอืม ไอ้นกไม่สมประกอบไอ้ครึ่งนกครึ่งสิงโต <laughs> จริงๆแล้วกริฟฟินนะครับเป็นสัตว์ในตำนานเนาะเป็นครึ่งนกครึ่งสิงโตนะฮะตัวเขานะฮะ ตัวเป็นสิงโตนะครับหัวเป็นนกเนาะเออมานี่ โอ้ยัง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  อือหือไอ้นี่ไอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งหลักก่อน นะ มานี่มานี่ มานี่โดอืมมันจะฉลาดเกินไปแล้วไอ้นี่ โอ้อาเจนทนหน่อยนะลูกนะ เร็วๆนะครับพ่อมันค่อนข้างเจ็บมากเลยนะ โหทนอดอีกหน่อยลูกอุ้ย ไอ้กริฟฟิน ก็รีบๆเข้ากรงสักทีลูกฉันเจ็บแล้วมาเน่ มาอย่างนี้มันต้องเรียบร้อยเฮ้ย เอ้า เอาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยปกติมันเข้าได้นะเพื่อนๆเฮ้ยมันต้องเข้าได้ดิ เอ้าทำไมมันเข้าไม่ได้อะ เฮ้ยหรือเป็นเพราะว่าพื้นที่มันต่ำเกิน เฮ้ย เฮ้ยมันต้องเข้าได้ดิผมทำมาแล้ววะ งานเงิบนะ งานเข้าแล้วครับผมเฮ้ยมันเข้าไม่ได้มั้ยดูดิ เนี่ยปกติมันต้องเข้ามาได้แล้วนะฮะแล้วผมก็จะเอาเจ้าเจเนี่ยบินขวางเลยเนาะ ก็คือเอาจอดขวางเลยแล้วก็ปิดประตูหน้าเนี่ยเนี่ยมันต้องเข้าได้แล้วว่ะ อือไม่ทงไม่ทนละมาเดี๋ยวควักปืนยิงเลยแล้วกันนะครับ แหมอืมเดี๋ยวนะอืมถ้ามันเข้าไม่ได้ว่างง โอ้โห อุตส่าห์ทำประตูมาเดี๋ยวเดี๋ยวมันไปไหนแล้ว มันไปไหนแล้วเนี่ย อ้าวหายเปิดแป๊บเดียวเอาอยู่นี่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  มานี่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  โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะ <laughs> ยิงมาเลยแล้วกันเนาะโอ้โหไม่ละไม่ละไม่ไม่ล่าเข้าประตูละ โอ้โหดูดิ อี อือเป็นเพราะอะไรนะปกติมันเข้าได้นะเนี่ย อืม เดี๋ยวเอานี่ยิงเลย หรือมันเป็นเพราะประตู เออเพราะประตูเปล่าวะประตูมันแปลกๆด้วยแหละ ผมว่า ปกติไม่ได้ไม่เคยใช้ประตูนี้นะครับ อ่าแล้วมันไปไหนแล้ว เอา เอาหายอีกแล้ว โอ้ โน่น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 ฝุ่นตลบอยู่โน่น ไม่ทำอะไรนะ มามานี่มานี่ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นิ่งๆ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 อยู่อยู่นิ่งๆไม่นิ่งอีก โอ้โหเราว่าอยู่นิ่งๆสิบินว่อนเลยนะอืม อือหือ เออเอาเอาเอาโดนมั้ยไม่โดน โอ้ย โอ้โหฝุ่นก็ตลบอีกเอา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  เอาเอาเอา มาละมาละโดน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 แล้วหนึ่งดอกครับผมเมื่อกี้ มาดูลูกนี้เออเรียบร้อยครับผม ประมาณสองถึงสามดอกครับผม ล่วงเลยฮะโอ้โห มันเวลห้าเนาะ แล้วปืนแรงด้วยสิโอ้ยเรียบร้อยเลยครับเดี๋ยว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  เดี๋ยวผมต้องไปเอา เอาอาเจนพาขึ้นครับมันปีนไม่ได้อะมันไปตกอยู่ตรงหินตรงนั้นอะ เออบาเจน จะได้น้องใหม่แล้วอาเจน อืม น้องสีสวยดีนะครับพ่อใช่น้องสีสวยมากเลยนะ อ่า อือฮึ โอเค เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาต กลับไปเอายาคูณสิบมาก่อนแป๊บนึงนะครับผม โอเครีบมาไปรีบมาครับอ่า อือฮึ อ่ายาคูณสิบไปก่อนนะครับเพื่อนๆคงจะสงสัยสินะครับว่าเอตอนไปเช้ากลับมืดนะครับผม ผมลืมยาคูณสิบไว้อีกที่หนึ่งนะ <laughs> ไว้อีกที่หนึ่งนะต้องขี่เจ้าทีแรนโนดอนมาเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาให้ kibble เนาะ เจ้ากริฟฟอนเนี่ยครับหรือ griffin เนี่ยชอบกิน kibble ของอโลซอรัสมากเลยนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่มันชอบที่สุดที่น่าจะได้เยอะกว่าก็คือ kibble ของตัวมันเองเนาะอันเนี้ยอันเนี้ยมันชอบมากๆเลย kibble ของตัวมันเองอะ kibble ไข่ griffin นะฮะ แต่เหมือนเป็นของ rare นะโอเคครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเราให้ kibble ไปเลยเพราะเราให้คูณสิบเลยเนาะ ต้องบอกไว้อย่างนะครับการจับ เจ้า griffin เนี่ย มันค่อนข้างจะ taming ยากนะฮะเพราะว่ามันขึ้นช้าเนาะแล้วก็ค่าสลบลดไวด้วยเพื่อนๆก็ต้องรอนานหน่อยเนาะยิ่งเวลสูงยิ่งเยอะนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปตอนมันใกล้จะฟื้นเลยแล้วกันเนาะ ก็สูตรเดิมครับผม <laughs> ว้าฟื้นแล้วครับ สูตรเดิมครับนอนนะฮะ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ สูตรนอนนี้ไว้สำหรับใช้ในออฟไลน์เท่านั้นนะครับ ออนไลน์ใช้ไม่ได้เนาะ เออ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ <laughs> ว้าสวยดีอ่าแล้วเจ้า griffin นะครับ มันไม่จำเป็นจะต้องมีอานนะเพื่อนๆ โอ้ อย่างเท่นะครับ เดี๋ยวผมเอา เจ้าดอนไปเก็บก่อนนะครับผม อืม เป็นไงดอนน้องสวยไหม
โอ้สวยมากเลยครับพ่อ โอ้ผมอยากมีขนเหมือนน้องบ้างจัง
<laughs> ไอดอน เองเป็นนกไม่มีขนดิ เออ จะว่าไปมัน มันคือกิ้งก่าบินได้ใช่ไหม มันไม่ใช่นกเนาะ ไอเจ้าทีเรโนดอนเนี่ย ใช่ป่ะ เป็นสายพันธุ์กิ้งก่าบินได้ใช่ไหม โอเคครับ เอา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 โอเค ไป ว่าแต่เราจะตั้งชื่อลูกสาวเราว่าอะไรดีเนาะ ขาว สีขาวเนาะ ก็น่าจะเป็นเอลซ่าแล้วกัน เนาะ เอลซ่า โอเค ชอบชื่อนี้ไหมลูก ชอบค่ะพ่อ ว่าแต่พ่อพอจะมีอายไลเนอร์ไหมคะ เอาไปทำอะไรลูก เอามากรีดตาค่ะ เดี๋ยวไม่สวย <laughs> เดี๋ยวไม่สวย <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวผมให้เอลซ่านะครับ เนี่ยมาลองใช้ skill นะฮะ เพื่อนๆก็บินขึ้นไปที่สูงๆเนาะ แล้วก็หันหน้าลง แล้วก็เดินหน้าต่อนะครับผม เพิ่ง มันจะมีกรณีหนึ่งที่ไม่สามารถทำได้ก็คือเวลาเพื่อนๆถือกล้องส่องทางไกลอยู่ มันจะไม่สามารถพุ่งลงมาได้นะครับ เออ จะว่าไปไอ้ประตูนี้ทำไมมันถึงเข้าไม่ได้เนาะ อืม สงสัยจังเลยแฮะ หรือว่าเป็นเพราะประตูจริงๆ อืม เนี่ยเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะให้ดู อ่า ประตูที่ผมทำรู้สึกจะเป็นประตูอันนี้นะ เนี่ย อันนี้เนาะที่ผมทำ แต่ผมว่าผมจะทำไอ้ประตูเนี้ย เออ เนี่ย เนี่ย มันต้องทำประตูนี้ป่ะ ไป ไปเอลซ่าพาพ่อไปเอาของหน่อย ได้ครับพ่อ น่ารักจริงนะฮะ แหม แต่ลูกเรารักสวยรักงามนะครับผม ว้าว อืม ไป โอ้โห ดูนี่ฮะ <laughs> ตัวเบลอเลยนะ เราสามารถยืนอยู่บนหลังลูกเราได้เลยเนาะ อืม อือฮึ อันนี้เนาะ เราต้องใช้แล้วแหละ เราใช้หินด้วยการทำค้าประตู เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปร้อยหนึ่งเลย แล้วก็ไม้ เสร็จแล้วก็เศษไม้ อ่า มันจะใช่เหรอ เกี่ยวเหรอประตู มันก็เหมือนเหมือนกันป้าประตูอ่ะ เออ ลองลองดูก่อนครับผม เออ เฟลนะกะจะมาแบบสอนวิธีแบบขังกริฟฟินเนาะ <laughs> ประตูดันเข้าไม่ได้ซะงั้น โอเค นะ ไหน ลองดูดิ พังประตูทิ้งดิ อื เออผิดอันผิดอัน พังเสาซะละ นี่ฮะ อ่ะ ไหนลองดูดิ อืม โอเค เอลซ่าพาพ่อเข้าไปหน่อยลูกอืมลองเข้าไปดูซิลูกเข้าได้ไหม โอ้โหเข้าได้ไหมเพื่อนๆโอ้ยข้างหลังเออ เฮ้ยเฮ้ยแต่แบบนี้ก็ดีนะข้างหน้าใช้อันใหญ่ข้างหลังใช้อันเล็กเนาะ จะได้เอาอาเจนบินผ่านไปได้เลยเนาะเออดีเหมือนกันนะฮะ เนาะเออความรู้ใหม่ความรู้ใหม่เออ ไปงั้นเดี๋ยวเราพาเอลซ่าไปเกาะคาโน่กันดีกว่านะครับ โอเค แม่คลิปผมก็ต้องมีการบวกกันบ้างแหละครับผมว่า อ่าใช่ไหมอ่าต้องมาลอง skill ครับโอ้โหดูอย่างเร็วเลยนะเอลซ่า โอ้โหพุ่งอย่างแรงเลยครับ คุณพ่อคะช่วยลงเบาๆหน่อยได้ไหมคะ ผมหนูเสียทรงหมดแล้วค่ะ โอ้โหลูกโอ้ก็ขอโทษโอ้โห ลูกเรากลัวผมเสียทรงนะฮะ โอ้โห ไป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  แม่ เจ้าสำอางจริงๆนะฮะลูกคนนี้ มาเดี๋ยวเอาลูกแล้วนะเอาเอลซ่าจัดการเออโอ้โหดูครับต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 บมาตบตบ โอ้เวลเรายังน้อยอยู่นะฮะต้องมาเก็บเวลนะผมแล้วเดี๋ยวผมจะต้อง up stamina ให้เยอะๆหน่อยเนาะ ไม่งั้นนะโอ้โหเนี่ยเดี๋ยวผมเน้นเอ้ยไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ความเร็วสิเออ stamina โอเคเดี๋ยวผมต้องเน้น stamina ไว้เยอะๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวลูกเราเหนื่อยเนาะแล้วเดี๋ยวจะเกิดปัญหา อืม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  นี่นี่นี่เป็นไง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 นี่ตบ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  ตบตบด้วยเหนื่อยไว้มาโอ๊ยเหนื่อยแล้วว่ะโอ้ งานเข้าแล้วไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมอืมโอ้โหเห็นไหมฮะเวลน้อยเนาะ stamina ก็น้อยด้วย แล้วยิ่งแบบใช้ท่าแบบโหลงมางั้นอะโอ้โหบอกเลย งวบ เดี๋ยวผมจะ up stamina ให้ได้สักห้าร้อยหกร้อยก่อนเนาะ โอเคครับ โอ้โหดูไททัน เดินว่อนอยู่อย่างนี้นะฮะ ต่อไปนะฮะผมเดี๋ยวเราจัดการฝูงนั้นเลยมาอืมอืมอืม นี่นี่นี่ให้ลูกก็ตบไปเออเออเออแนะนำนะครับเพื่อนๆเวลาจะใช้กริฟฟอนนะอย่าพยายามให้มันไปตีโดยที่เราไม่ได้บังคับมันนะฮะเพราะว่ามันจะบินวนอยู่กันแหละตีไม่โดนหรอก <laughs> มันมันตีไม่โดนจริงๆนะเออ กว่าจะตายด้วยแล้วตีเบาด้วยปกติอ่ะคือกริฟฟอนเนี่ยมันตีเบาอยู่แล้วไงแต่ว่าข้อดีของมันคือตีวงกว้างนะครับแล้วก็ ตีเร็วนะฮะเออ แต่ข้อเสียของมันคือมันมันตีเบาอ่ะ คือต้องตีนานหน่อยดูดูโอ้โหมันเหนื่อยแล้วว่าโอ้โหเดี๋ยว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  ยืนพักก่อน เห็นไหมเวลมันน้อยอะมันเลยหมดแรงเร็ว ทำไงได้เนาะเรายังจับได้แค่นี้อยู่นะ <laughs> ยังไม่สามารถจะเดี๋ยวเวลสูงๆก่อนจะไปจับเวลสูงๆมาบ้างนะครับเดี๋ยวค่อยมาเก็บลูกเวลลูกเอาก็ได้ เอ๊ะแต่จะว่าไปถ้าลูกเราเวลเยอะแล้วมันยังจะเคารพเราอยู่ไหมอ่ะ โอเค อืม เดี๋ยวเราพักเหนื่อยก่อนนะครับเดี๋ยวให้ลูกเราพักเหนื่อยก่อน <laughs> โอ้โหนี่นี่นี่ถูกโหไปเลยนี่ตบต่อนะครับผมยกสองนะครับผมมา มามามานี่มานี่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 เอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้เกลี้ยงนะฮะ เออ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 ง่าเรียบร้อยครับผมว้าว ก็อัพ stamina ไปก่อนนะผมว่านะเออไม่งั้นเนี่ยมันจะลำบากนะฮะ โอเคอันนี้ก็อัพ stamina ไปเลย อืมตอนนี้เวลสิบสองเดี๋ยวต้องลองดูว่าไม่แน่ใจว่า จะยอมให้ขี่หรือเปล่าเนาะ ถ้าเกิดเลเวลเขาสักยี่สิบแล้วอะไรเงี้ย เกี่ยวไหม เดี๋ยวต้องลองต้องลอง โอเคเดี๋ยวเราให้ลูกกินเนื้อนะครับเพื่อเพิ่มเลือดลูกก่อนเนาะ อ่าเรียบร้อยครับมาต่อครับผมลุยต่อ ลุยต่อเลยครับ มานี่อ๋อโอเคเดี๋ยวผมจะลองโผล่ลงไปหาเลยเนาะ อืมโดน โดนไอเสือโดนนี่นี่ตบซ้ำตบซ้ำนี่นะ มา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 นี่ อืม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 เป็นไงเป็นไงนี่แน่นี่แน่นี่แน่ตบไม่ยั้งเลยนะผม แหม เอลซ่าเรานี่ไปเรียนนักตบ วอลเลย์บอลมาแล้วบ้าง <laughs> โอ้โห วอลเลย์บอลหญิงปะเนี่ยลูก อ๋อไม่เท่าไหร่ค่ะก็แค่เกรดสี่ตั้งแต่มัธยมต้นถึงมัธยมปลายเลยค่ะ โอ้โหลูกเราสุดยอดเลยนะผมโอ้ยเกรดสี่หมดเลยเหรอลูก โอ้ลูกเราเก่งแฮะ โอเคครับผม อืม อืมเดี๋ยวเราหาที่บวกให้ลูกพักก่อนนะฮะอ่า เดี๋ยวหาตัวต่อไป โอ้โหดูอย่างที่นะครับผม อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองให้ลูกผมนะไปลองไปตีมันดูนะ ลองไปตีไอ้เสือนั้นดูนะไปเอลซ่าไปลุกไป ว้าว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 เป็นไงล่ะเออดูสิ เนี่ย ว่าจะตีตายไหมอยากจะรู้เหมือนกันเนี่ยอืมมา อืมบินวนไป <laughs> บินวนไปโอเคเดี๋ยวผมลงก่อนนะครับผมโอ้โหลูกจะตีโดนไหมอ๋อ โอ้ยยังโดนนะครับ แต่ว่ายังก็อย่างที่พูดนะครับ การโจมตีของเขาค่อนข้างเบาเนาะ อืม แต่ว่าสามารถตีถี่ได้ถ้าเราบังคับแล้วตีได้ก็จะค่อนข้างค่อนข้างแรงนะครับผม เพราะว่าตีเป็นหมู่เนาะแบบลุมๆเงี้ย แต่ถ้าเกิดบางแบบสั่งให้ไปตีเงี้ย โอ้อย่าเลยครับผมกว่าจะตาย เออ อืมโอเค ไปดิอาเจนอาเจนอาเจนเจนมาเจนมาลูกลูกมาพ่อเร็ว อืมมานี่เราลูก เร็วเร็วเร็วมานี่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 มาหาพ่อหน่อยเร็ว โอ้โห มานี่ดิ โอ้นี่เห็นไหมถ้าเป็นกับอาเจนนะโอ้โหตบไม่ค่อยโดนหรอกครับเดี๋ยวเราต้องบังคับเองเนาะเดี๋ยวจะโดนอาเจนตีตายซะเปล่า มานี่มานี่มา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 นี่นี่ อืมนี่นี่โดนไปโดนลูกฉันตบไปเป็นไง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 เกรดสี่เลยนะโว้ย <laughs> โอเควันนี้มานี่อืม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 มา มาโอ้โห มันค่อนข้างถึกหรือเปล่าเนี่ยมันเวลเท่าไหร่เนี่ย เวลห้าห้านะครับก็อย่างอย่างว่าครับเวลลูกเรายังน้อยอยู่เนาะ เออ เอาไอ้นี่เอาอ้าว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 นี่นี่นี่โดนโดนดิโดนดิ โดนดิโดนอืมอืมหัวเข้าไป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  หัวเข้าไปนี่นี่ตบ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 ไปตบไปลูกตบไป ตบไปลูกตบไปตบตบตบนี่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  โอเค ก็เรียบร้อยนะครับผม เนาะ อี พี นี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับก็ ประมาณนี้เนาะ โอเค อืม โอ้โหแต่ลูกเราสวยอ่า ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการจับเจ้านกกริฟฟินหรือเจ้านกกริฟฟอนนั่นเองถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อรับชมรับฟังคลิปใหม่ก่อนใครเลย แล้วก็ตอนนี้นะครับช่อง Donut Dodo นะครับ มีแฟนเพจ Facebook แล้วนะครับผมเพื่อนๆคนไหนอยากจะเข้ามาพูดคุยหรือเข้ามาแนะนำอะไรก็ ไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ข้างล่างเนาะวันนี้นะครับผมกับลูกกริฟฟินหรือ ลูกเอลซ่าของผม ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายพ่อคะหนูขอไปช้อปปิ้งนะคะพ่อ หืม